น้ำครับ
ไหนน้ำกู
เอ้า นี่ครับ แก้วนี้เลย แก้วเดียวกับผม ใจคอเนี่ยพี่จะไม่แนะนำผมให้พี่คนนี้รู้จักหน่อยเหรอครับ
ไม่มีปากแนะนำเองหรือไง
อ๋อพอดีผม ปากเจ็บอยู่นะครับ
พี่ธนูครับ นี่ไอ้มาร์คเพื่อนสนิทผมเองครับอยู่ปีหนึ่งคณะวิศวะครับ
อ๋อ และเป็นเดือนมหาลัยปีนี้
งั้นก็ไหว้พี่เขาซะ พี่ธนูเป็นรุ่นพี่เดือนมหาลัยสองปีที่แล้ว เป็นรุ่นพี่ทั้งไอ้ปา ทั้งมึง
เอาแล้วเดือนชนเดือนแม่น่าเสียดาย ขาดอีกคนก็ครบสามรุ่นพอดี